สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ตีเล็กเพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อกี้นะคะ ลงรถได้ก็วางกระเป๋าไปล้างรถอีกแล้ว คือมาถึงนี่คือไม่อะไรเลยนะคะ มาวางกระเป๋าพร้อมกับเงินนะคะ บอกว่าไปวิ่งงานได้เงินไปกี่วัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปทำงานแปดวันนะคะ เห็นยื่นเงินให้เมีย ห้าพันนะคะ บอกว่าวางตังไว้ตรงนี้นะวัสันว่า แต่กระเป๋าเรายังไม่ค้นนะคะ เดี๋ยวเราเช็คมือถือก่อน เผื่อเจอช็อตเด็ดนะคะ นี่เป็นมือถือที่ว่าใช้ติดต่อธุระตีเล็กนะคะ เช็คดู Messenger นะคะ ถ้าเขายังไม่ลบก็เป็นความดีของเรา วุ้นต้องเช็คให้หมดนะคะ มาถึงบ้านแต่ถ้าคนเขาไม่อะไรก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าคนฉลาดเขาก็คงลบทิ้งหมดเนาะ แต่ว่าวุ้นมีวิธีการเช็คนะคะ วิธีการเช็คคือวุ้นตั้งรหัสตั้งล็อกอะไรไว้ เราก็จะเข้ามาดูนี้ เขาคงลบทิ้งหมดแล้วละมั้งคะ เช็คกระเป๋าก่อนค่ะ มาจากทำงานเราต้องเช็คนะคะ ไม่เช็คไม่ได้ เขาบอกว่าเหลือตังค์ติดกระเป๋าแค่นี้นะคะ พันกว่าบาท นอกนั้นให้เมียนะคะ ตรงนี้มันมาจากไหนอีก มันยังไม่เอาทิ้งอีกแบบผากกินหัวมัน กระเป๋าไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน ลูกชายเห็นพ่อมาดีใจ เอาบอกอันนี้
เอาอีหลี
นี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็น มาถึงก็ล้างลูกชายสุดหล่อเลย ตี แหนก โอ้ย บักอันนี้แหม บักอัน กูสิเว้ามึงจั่งใดดีวะ มึงเฮ็ดจั่งใดให้มันแตก
วางลงดีๆนี่แหละ
เดี๋ยวอย่าไปยกออก เอาไปอะเอาลวดมัดเอา ยกแต่โตเตานั่นไป
ปล่อยว่างนี้
บ่เอาไม้แขวนเสื้อห้างมาบัดนี้เอามาสุบใส่กันแล้วก็เอาไม้แขวนเสื้ออ้อมแล้วก็ฮัด
แหมเบิ้งมัน
แม่นแล้วมันว่างแรงเนาะ บ่ได้เตาใส่ย่างบัดนี้
ขุดหลุมใส่ถ่านลงไป
อ๋อ ต้องซื้อเตาซิ่ง
บ่ต้องสิ่งใดไปค่อยๆ
แม็กแลนเบอร์โทรศัพท์แม่ พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวัน ข้อยปวดประสาทกับบักเทวดานี่อีหลี เมื่อยใจแรงรับเลย
แม่
ฮัลโหลค่ะ
จ้าส่งพัสดุจ้า
จ้า ถึงไหนแล้วจ้า
กำลังจะฮอดเป็นที่
ฝ่าวมาแน่
ที่รักบ้าน
ฮะ เจ้าไปอยู่หยังหลังบ้าน
หมอกำลังไปกำลังไปจ้าจ้า โอเคจ้าจ้า
อย่าฟ้าวดังมันแตกว่ามันสิดังแนวใดบัดนี้
อันนี้ฮักบ่ได้อันนี้ฮัก
แล้วมันจะลองยังไงแหนก
ลองอหย่างอ่ะ
ย่างอะน่ะยามใส่แนวย่างน่ะ
คือเนี่ยหนึ่งมุมสองมุมสามมุม
โอ้มันบ่แม่นแนว
อ้าว แม่ใส่ขุดหลุมแล้วก็วางทานลงไปบ่
โน่นๆมุนเบิดแล้วสายยาง ไปอยู่ป่าอยู่ดงกับปานคนดงคนป่าพี่น้องเดี๋ยวสิมาเบิ่ง มันยัง โอ้ยเนาะ ผมก็ซึกบึกอยู่เบิ่งพี่น้องขี้ร้ายแท้หึมันคือจั่งบ่สมกับข้อยคักแน่แท้
ห่วย
เอ้าก็แม่นตั่ว เอฟ ซี ว่าสมกันบ่ เอฟ ซี
เจ้าของนั่นล่ะบ่สมเขา
อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้วบัดนี้ เขาบ่สมเจ้าของหม้องใด
มันงามโพดนี่นะ
เอ้า มันเว้าแนวใดวะ ก็งงคือกันล่ะเด้อบัดนี้
ไก่งู
ได้หยังมากิน ได้ซื้อหยังมาสู่กิน
ซื้อกุ้งซื้อหมึก
ไปเฮ็ดงานหกเจ็ดมื้อคิดฮอดเมียบ่
อ๋อ
คิดฮอดอีหลีรึคิดฮอดอีเล่นรึทำท่าเว้า
ฮอดอีหลี
เมื่อยบ่ไปเฮ็ดเวียก
บ่
ม่วน พ้อ
ม่วนกรุบ
พ้อผู้แสผู้สาวแหน่บ่
ม่วนกรุบ บ่บ่พอ อยู่แต่ในป่า
เฮ็ดจั่งใดเตาแตกแหน่โทรถามยายขำมีเตาบ่ยายขำซื้อเตาไว้หลายอยู่ โทรถามยายขำก่อน
ไปติดเครื่องยกด้านมานี่เด้อ
ฮะ
ติดเครื่องยกด้าน
บอยพ้นนะพี่เลยมาพี่ มาพี่เลยพ้นอยู่พี่มานี่กำลังว่าจะเอายกดำขึ้นให้เขาขนส่งมาพอดีค่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน
หมดแล้ว เนี่ยพันสามร้อยห้าสิบบาท
โอ้ยเขาสั่งเขาสั่งนม
น้ำพึ่งครับผม หานุ่มอ่ะ
เขาโอนเงินให้เรื่อย
เอส
ใคร
เอสยี่หกอ่ะ
พอดีมารับของนะคะ มีแต่แนวเสียเงินพี่น้อง ฟังผุ่นบ้านได้ยกดำให้เขาอยู่ เขาจัดการเองแล้วค่ะ เอาเตาเฮ็ดจังไหนให้วุ้นโทนเอาไหมบ่เตาแหม
นี่อันไม่สิ
เดี๋ยววุ้นโทรหายายขำก่อน
แม่น่ะประกอบมาเร็ว
ใส่
อันนี้
ได้บ่
ได้สามส่วน
โอ้ยมันบ่แม่นแนวเดี๋ยว
ก็ไม่แนวแต่มันก็ใส่ได้
งืดหลาย
ใส่ได้ก็บ่เห็นเป็นหยัง
ให้ยกเตามือเดียวงานเข้าเลยพี่น้อง
ผิดตรงไหน
เดี๋ยวโทรหาป้าก่อน
แมวเบิ่งมันเฮ็ดได้บ่บ่แม่นแนวแม่บ่แมวมา
ฮัลโหล
โหล
ไอ้ลูกยายขำอันได้ซื้อเตาอันนั่นไว้แหน่บ่เตาฟืนแหม
เตาเตาที่เฮาหนังอะนะ
แม่นแน็กมันเฮ็ดเตาแตกบ่มีเตาว่าสิย่างเนื้อเตามันแตก
เดี๋ยวถามเพิ่นให้เดี๋ยวอ้ายอยู่ครัวมึงไปฉีดวัคซีนมาละหวยวันเสาร์เนี่ย
นี่ล่ะถ้าเบิ่งก่อน แต่ว่าหมู่เขาสิพากันไปอยู่
เออถ้าไปเอ็น
คือวุ้นถ้าวุ้นติดธุระวุ้นก็สิท่าให้หมอเอิ้นคันซั้นวุ้นก็สิไปเลย
เออ แต่ว่าอยู่เมืองมันมีอยู่โควตา
ติอยู่เมืองน่ะ
แต่ว่าถ้าบ้านเฮากับวันเสาร์
มันก็ มันก็สิรอโดนอีกล่ะ
เดี๋ยวถามเออเดี๋ยวถามประคำก็มีเตาบ่อีหวยมันมาเตามันแตก เตาได้ซื้อมาไว้บ่
เตาเหมือนหัว
บ่มีหวน
จ้าจ้าเดี๋ยววุ้นสิไปหาซื้อเตาซิ่งเอาดอกซั้น
เออเออ
สรุปเตาไม่มีนะคะ เราคงจะได้ไปซื้อเตาที่แคนดงก่อน ฮะ บ่ ฮะ บอมี่ เฮาต้องได้ไปซื้อแล้ว
นี่ก้อนกระไรตัวนั้น ปิดน้ำบ้างเนี่ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปประกอบเตาก่อน พอได้ย่างก่อนเนาะ ไว้มาติดตามกันต่อคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ตีเล็กกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ไว้มาดูว่าจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมา เก็บตกตีเล็กก่อน ยังไม่ได้เช็คละเอียดนะคะ ยังไม่ได้เช็คบนรถเผื่อมียางมัดพงมัดผมสาวติดรถมาเนาะ มามาตามต่อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ